ครับสวัสดีครับ วันนี้ Lung joi มาแนะนำนะครับ วิธีทำไข่ข้นนะครับ Lung joi ใช้ไข่สามฟองนะครับ อ่าผงปรุงรสหน่อยหนึ่งนะครับ เกลือนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวเค็มนะครับ แล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ แล้วก็ Lung joi ใช้หอมซอยนะครับ ใส่หอมซอยไปด้วยนะครับ ส่วนที่เหลือ Lung joi เอาไว้ ตกแต่งหน้านะครับ แล้วก็ใส่น้ำใส่น้ำไปหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อให้ไข่มันนุ่มนะครับ ตีไข่เข้ากันนะครับ ให้เครื่องปรุงละลายนะครับ ค่อยๆตีไข่นะครับ พยายามอย่าให้เกิดฟองนะครับ ตีไข่ให้พอไข่แดงเริ่มแตกนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องให้ละเอียดมากนะครับ หลังจากตีไข่เสร็จแล้วนะครับ ตั้งกระทะนะครับ ผม Lung joi ใช้กระทะเทฟลอนนะครับ ใช้ไฟกลางนะครับ ใส่ไข่ลงไปนะครับ น้ำมันไม่ต้องเยอะนะครับ ค่อยๆเกลี่ยไข่นะครับ แซะตรงกลางนะครับ ให้ไข่ กระจายให้ทั่วนะครับ นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นำไข่ลงโบะลงบนข้าวสวยร้อนๆนะครับ ใช้หอมซอยที่ที่เตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ หยอหอย หยอซอสลงไปนะครับ เพิ่มความอร่อยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เมนูไข่ข้นนะครับ เมนูง่ายๆนะครับ เมนูยุคโควิดนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ นะครับ ก็ ลองไป ไปทำดูนะครับ ครับ lung joi ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ